ถ้ามีคนมาทุบหมาเรากระทืบคนนั้นนะ ดิวส่งลูกๆเข้าโรงเรียนเสียหายหลักแสน ล่าสุดดิวเผยคลิปในช่อง YouTube โดยการพาไปดูน้องหมาสองแสบเข้าโรงเรียน ด้านดิวเผยว่าวันนี้เป็นวันแรก หลังจากไม่ได้เจอลูกๆนานประมาณหนึ่งอาทิตย์ ซึ่งพอไปถึงที่โรงเรียน เจ้าของต้องไปปฐมนิเทศเป็นผู้ปกครองของลูกๆตั้งแต่เก้าโมงเช้า ก่อนจะได้เจอน้องๆ ยอมรับว่าเช้ามาก ถ้าไม่รักก็ไม่ไปอ่ะ เอาจริง และคิดถึงลูกมาก ส่วนที่เลือกให้ลูกๆทั้งสองตัวเรียนที่นี่ เนื่องจากคุณแม่ของดิวได้ทำรีเสิร์ชข้อมูลมาแล้ว เห็นว่าโรงเรียนนี้ดี และมีน้องหมามาเรียนเยอะ ยอมรับว่าค่าเทอมลูกๆทั้งสองตัวแพงมากเหมือนกัน ซึ่งสองตัวตกเดือนละ เจ็ดหมื่น บาท และต้องเรียนทั้งหมด สาม เดือน พอไปถึงที่โรงเรียน เขาจะทำการประเมินพฤติกรรมของน้องหมาก่อน ปรากฏว่าลูกๆทั้งสองตัวของดิว อยู่ในโซนเรด เรียกว่าหนักหน่วงสุดและรุนแรงสุด เขาจะไม่เห่า แต่ชอบกรี๊ดแบบโหยหวนโวยวายมาก แล้วก็ถึงช่วงประชุมผู้ปกครอง ด้านดิวตั้งใจฟังแบบสุดๆ ยอมรับว่าไม่ง่าย เขาจะสอนให้เราเข้าใจน้องหมาในเชิงจิตวิทยา จากนั้นก็ถึงช่วงที่น้องอังเปาและน้องเหมยลี่ จะได้เห็นเจ้าของแล้วหลังจากไม่ได้เจอกันหนึ่งอาทิตย์ พอน้องๆทั้งสองตัวเห็นหน้าดิว ออกอาการดีใจแบบสุดๆ แต่ก็สามารถอยู่กับลูกๆได้ไม่นานเพราะลูกๆทั้งสองตัวต้องเข้าฝึกจนกว่าจะครบคอร์ส ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ